สถานที่แห่งนั้นซองโสเพณีเถื่อนหรือชื่อแห่งหนึ่ง นางสดใสเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นภายหลังที่หล่อนเองได้ผจญชีวิตเช่นนี้มาอย่างโชคโชนแล้วสามารถตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าของเสียเอง เมื่อนิดนอนหลับนางปราดไปที่เรือนใหญ่พอเปิดประตูและอยู่ท่ามกลางวงล้อมฝูงนางงามทั้งหลายนางสดใสตบอกผางๆแล้วร้อง วาสนาเราแท้ใจฉันนะตุบตับตุบตับนึกว่ามันจะไม่มามันโง่เซ่อยังเป็นบ้าเลยทีเดียวพวกเธอเด็กที่ไหนล่ะพี่มีเสียงแหลมร้องทักขึ้นเด็กเมืองเพชรนี่คงจิกเอาเงินทองพี่ป้าน้าอามาเพราะท่าทางบอกชัดว่าแก่นแก้วร้ายกาจคว้ามาแล้วคงเชิดมานั่นแหละอนิจจาเอ้ยเสียงหญิงสาวอีกคนหนึ่งร้องคลางขึ้นหล่อนเป็นผู้มีรูปร่างสูงโปร่งเขาหน้าบอกชัดว่าเคยมีความงามมาบ้างแล้วแต่บัดนี้ใบหน้าเต็มไปด้วยความหมองคล้ำอย่างคนที่มีความทุกข์เกาะกินใจ สงสารเหรอพี่เลียมหญิงสาวร่างเล็กท่าทางหลุกหลีกร้องถามนางสดใสเหลือบมองนางเลียมอย่างรำคาญแล้วค้อนควักพางว่าอย่าแม่เทวดาฉันเห็นไม่เที่ยวสงสารใครต่อใครไปเสียหมดทั้งโลก เลียมมองหน้าสดใสอย่างเศร้าๆแล้วย้อนเอาใครต่อใครที่นั่งหน้าตายิ้มแย้มต้องนิ่งงันไปหมด ไม่ได้สงสารหรอกเหรอตัวของเราทุกวันนี้ดีนะหรอกเหรอหากว่าเรามีลูกมีเต้าต้องมาเป็นอย่างนี้อีกเราจะไม่คิดสงสารเหรอใครก็เถอะอย่าว่าเลยลองมีลูกสาวอยากรู้นักว่าหน้าไหนจะเห็นเป็นของดีหากลูกสาวมันเป็นเหมือนอย่างแม่มัน รายหน้าต้องเศร้าหมองไปบางคนไม่อยากฟังเพราะรู้ว่ามันร้าวรานใจก็ลุกสะบัดหน้าไปเสียนางสดใสสะบัดหนีไปด้วย เรียมนั้นไม่ใช่คนใหม่ของที่นี่ไม่เหมือนบางคนที่วนเวียนไปมามากลางคืนแล้วกลับมาตอนดึกหรือกลับแม้เรียมจะไม่สวยฉูดฉาดแต่อยู่ที่นี่หล่อนได้แสดงให้คนเหล่านั้นเห็นว่าแขกของหล่อนแต่ละคนที่มาหาหล่อนครั้งหนึ่งต้องมาหาหล่อนอีกเพราะว่าหล่อนเรียบร้อยอ่อนหวานผิดกับบางคนซึ่งล้วนแล้วแต่ขาดมารยาทเอาแต่ความพึงพอใจของตนชอบเอะอะเจียวจ้าว ไม่มีใครรู้ประวัติจริงแท้ของเรียมนอกจากเรียมเล่าให้ฟังว่าหล่อนเป็นเด็กบ้านนอกพ่อแม่จนยกหล่อนให้เป็นเมียจีนคนหนึ่งเพราะความยากจนของพ่อแม่ต่อมาหล่อนตกหลุมรักชายคนหนึ่งอันเป็นรักแท้และรักครั้งแรกผิดกันกับความรู้สึกที่มีต่อสามีที่เต็มไปด้วยความขยะแขยงเกลียดชังหล่อนเตือนตัวเองอยู่เป็นนิจว่าเป็นเมียมันก็เพราะความยากจนหล่อนจำต้องขายตัวเป็นเครื่องเล่นของมันแต่ความรักครั้งแรกของเรียมเป็นรักเขาฝ่ายเดียวชายคนนั้นเป็นแมงดามันรักหล่อนก็เพื่อจะเอามาเป็นคนชั่วในที่สุดเรียมก็หอบข้าวของตามเจ้านั่นมาผลก็คือหมดเนื้อหมดตัวถูกพล่าผลาญทั้งร่างกายและจิตใจเพราะผู้ชายคนนั้นเองในที่สุดหล่อนจึงกลายเป็นคนชั่วแต่หล่อนไม่เล่าอะไรอีกต่อไปหล่อนมีนิสัยเงียบๆไม่เอะอะมาทึ่งเหมือนคนอื่นจนเป็นที่เกรงใจของแม่ผีเสื้อหน้าไฟที่อยู่ด้วยกันส่วนมากคนเหล่านั้นเรียกหล่อนว่าพี่ เย็นหนักเข้าสดใสให้คนเอาอาหารเย็นมาให้เปรมวดีกินอาหารวันนั้นแม้จะเป็นอาหารจีนแต่สดใสไม่ได้เสียดมเสียดายไม่อั้นราคาหล่อนต้องการให้นิดมีความพอใจและอยู่ต่อไปนานๆ ภายหลังที่นิดกินข้าวแล้วสดใสเกรงว่าเหตุการณ์ในตอนหัวค่ำอาจทำให้นิดเกิดสงสัยขึ้นได้ก็ชวนหล่อนไปเที่ยวนอกบ้าน ชีวิตราตรีแถบบางรักนิดเพิ่งได้เดินชมในวันนี้ความคับคั่งของผู้คนทำให้ความทุกข์ที่เกาะกินหัวใจหล่อนเบาบางลงได้บ้างแล้วสดใสก็พาหล่อนเข้าไปดูภาพยนตร์จากโรงหนังกินขนมกระทั่งนิดอิ่มสดใสพยายามทำทุกอย่างให้นิดรักใคร่เชื่อถือหล่อนพอเชื่อฟังคำชักชวนหล่อนในวันข้างหน้าเรื่องเช่นนี้สดใสมีความชำนาญมากมีเด็กสาวหลายคนที่เห่อเหิมอยากมีเงินมีทองใช้จ่ายอยากมีเสื้อผ้าเครื่องใช้ฟุ่มเฟือยต่างต้องกลายเป็นนางโสเภณีไปแล้วเกือบนับไม่ถ้วนฉะนั้นนางสดใสจึงมีความเชื่อมั่นว่าเหยื่อรายนี้จะพ้นอุ้งเล็บนางไปไม่ได้ กระทั่งเกือบตีหนึ่งจึงพานิดกลับแต่กระนั้นที่บ้านหลังใหญ่ยังมีผู้คนมาเที่ยวคับคั่งนางสดใสบอกกับนิดว่าพวกเพื่อนๆลูกหลานมาสนุกกันอย่าไปยุ่งกับเขาเราเข้านอนดีกว่านิดถูกพาเข้าห้องนอนได้ยินเสียงข้างห้องกุกกักบางครั้งมีเสียงห้าวๆของผู้ชายกระซิบกระซาบมีเสียงผู้หญิงละคนกันสักครู่มีเสียงเคาะประตูหนักๆนั่นนางเรียมอยู่ในนั้นหรือเปล่าเสียงสดใสบอกชัดว่าไม่พอใจเลยฉันเองจ้ะพี่แล้วก็มีเสียงเปิดประตูนิดสงสัยจึงเดินมาแอบฟังก็ได้ยินนางสดใสถามยังไม่พอใจว่านี่แปลว่าอะไรทำไมมาที่นี่รู้แล้วไม่ใช่เหรอทำยังไงได้ล่ะพี่ก็คุณไพฑูรย์ขาประจำนี่นาเธอให้ตั้ง300แล้วบ้านนั้นก็เต็มจะทำอย่างไรไม่เป็นไรบอกเด็กแล้วกันผัวฉันมาจากหัวเมืองพรุ่งนี้เขากลับบอกอย่างนั้นได้หรือไม่เล่าอ๋อคุณไพฑูรย์หรอกเหรอจ้ายังซื้อตาขาวมาอีกขวดหนึ่งก็แล้วไปอย่าเอะอะนักเล่าประเดี๋ยวหมูเกิดไหวจะตะเลิดหรอก นิดไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอย่างไรกันหล่อนไม่รู้เรื่องราวโสเภณีไม่รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรและไม่สงสัยว่าหล่อนถูกพามาสถานที่เช่นนี้เพราะวางใจในความใจดีของนางสดใสแต่ก่อนที่นางสดใสจะลงบันไดเสียงของเรียมร้องเรียกพี่ทำไมเมื่อกี้ตัวเสียมาเขาถามว่าของที่เขาอยากได้มีไหมฉันเลยบอกว่ามีแต่ต้องรอช้าหน่อยและแพงหน่อยเวลานี้ยังเข้าโรงเรียนให้ช่ำชองก่อนเขาว่าเท่าไหร่เป็นได้ขอให้เป็นจริงอย่างรับปากก็แล้วกัน อย่างช้าไม่เกิน7 วันน่ะเสียงสดใสแสดงความมั่นใจเต็มที่แล้วจากไป นิดถอดเสื้อชั้นนอกเปิดกระเป๋าเอากางเกงแพรที่ชนินให้ออกมานุ่งทีแรกชักจะง่วงนอนแต่บัดนี้หล่อนไม่ง่วงแล้วนึกถึงไปว่าเมื่อกลับไปเพชรบุรีหล่อนคงกลับไปอยู่กับตายายสองคนหล่อนจะทำอย่างไรนิดอดสงสัยไม่ได้ว่าการที่หล่อนจากมาครั้งนี้เป็นความผิดของหล่อนหรือของใคร เสียงสนทนาดังแว่วเข้ามาหล่อนย่องเข้าไปที่ฝาห้องอีกเป็นเสียงผู้ชายกล่าวขึ้น ไม่เชื่อฉันเหรอถ้าไม่เชื่อก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างเก่าได้ไม่เห็นแปลกอะไร เสียงผู้หญิงดังอ่อยๆดิฉันนึกถึงตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นคนชั่วคุณจะเอาดิฉันไปทำไมคะโธ่ฉันไม่ได้รักความบริสุทธิ์หรอกเลียมทำไมฉันจะมาวอดวายต้องเป็นร้อยๆอย่างนี้เล่าค่ะเลียมเองก็เข้าใจคุณหมดเปลืองมากจนเลียมเองก็ใจหายเลียมจะเอาเท่าไหร่ต้องหาเงินอีกเท่าไหร่เธอเล่นการพนันหรือไงเลียมไม่เล่นการพนันไม่ชอบเพราะรักคุณนั่นแหละเลียมจึงไม่อยากเอาตัวเลียมเป็นเครื่องบังรัศมีของคุณฉันรักเธอเพราะฉันได้เห็นจิตใจและความประพฤติของเลียมบ้านฉันก็ตกลงเช่าไว้แล้วแป๊ะเจี๊ยก็ยอมเสียเจ้าของบ้านหน้าเลือดนั่นไปแล้วอย่าลืมคุณเอาคนชั่วไปเลี้ยงจริงเขากระซิบอย่างเดือดเดือดแต่ฉันก็รักคนชั่วคนนี้รักจริงๆเราคิดว่าเราอยู่บ้านเงียบๆลืมอดีตของเธอเสียฉันจะให้เธอมีรายได้อย่างสบายชนิดไม่ยากจนไม่ฟุ่มเฟือยนักคุณแน่ใจเหรอคะอย่าพูดอะไรอีกเลยเลียมพอกันทีเมื่อไหร่เธอจะไปถ้าคุณต้องการจริงๆจะให้เลียมไปเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะคืนนี้เลย เสียงตีเพี้ยเบาๆแล้วเสียงของเลียมก็หัวเราะขึ้นนี่แน่ใจร้อนนักแต่เกือบลืมไปข้างห้องเรามีเด็กคนหนึ่งสวยน่ารักเป็นเด็กเมืองเพชรถูกยายสายหลอกลวงมาเลียมคิดว่าแกยังไม่เดียงสาเลยพี่อนิจจาเอ้ยเสียงชายพึมพำและทันทีนั้นเปรมวดีก็รู้สึกว่าตัวร้อนเผาไปหมดคำที่หญิงชายในห้องพูดกันนั้นหล่อนได้ยินทุกถ้อยคำจะหมายความถึงอย่างอื่นไม่ได้นอกจากหล่อนถูกล่อลวงมามันจะเอาหล่อนไปขายที่ไหนหล่อนต้องเอาเรื่องต่อไปต้องฟังให้แน่ชัดแล้วจะเอาอย่างไงจะทำอย่างไรเสียงชายถามจะทำอย่างไรเลียมบอกตรงๆหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันสงสารมันน้ำตาเกิบร่วงแต่เราจะช่วยได้อย่างไรเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ยายสดใสบอกว่าพบที่สวนลุมหนีบ้านหนีช่องมายายใสว่าน่าจะได้ลาภหลายยายนี่มันใจร้ายเหลือเกินเลียมหากเป็นเช่นนี้ฉันเองก็ทนไม่ได้นะช่วยได้ไหมครับพี่ก็ไปบอกอีหนูมันได้ไหมเล่าบอกให้รู้ว่าที่นี่มันซ่องคนชั่วให้มันหลบไปเสีย ประโยคสุดท้ายที่สุดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงบนร่างกายของหล่อนชีวิตที่เมืองเพชรหล่อนเคยเห็นซ่องเช่นนี้เมื่อหล่อนตะเวนไปตามที่ต่างๆเพื่อล่าเหยื่อแต่ว่ามันไม่ใหญ่โตโอโถงเหมือนที่นี่ถ้าเช่นนั้นแม่สาวที่แต่งตัวล่อแหลมเหล่านั้นก็ใช่ใครอื่นพวกหากินทั้งสิ้น แม้จะมีความหวาดกลัวแต่สันดานที่ไม่เคยกลัวอะไรง่ายๆทำให้หล่อนมั่นใจว่าเป็นตายอย่างไรพรุ่งนี้เปิดแน่ใครจะมาจับตัวหล่อนไว้แล้วก็ได้เห็นดีกันแต่ชายหญิงในห้องนี้หญิงหนึ่งเป็นคนชั่วที่มีน้ำใจสงสารเห็นอกเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันหล่อนอยากมองหน้าผู้หญิงที่เป็นเจ้าของนามว่าเรียมนักหล่อนบูชาน้ำใจผู้หญิงคนนั้นกับผัวของเขาเพราะเขาทั้งสองแสดงความเป็นห่วงใยหล่อนสงสารหล่อนว่าจะกลายเป็นเหยื่อของนางสดใส ทันทีนั้นเองนิดตัดสินใจทุบฝาห้องแล้วส่งเสียงเรียกเลียมออกไปเบาๆพี่คะหนูได้ยินหมดแล้วช่วยหนูได้ไหมคะ มีเสียงขยับกายแล้วเสียงฝ่ายชายก็ว่าเป็นไงเป็นกันต้องช่วยเด็กคนนี้เมื่อเรารู้เราต้องช่วยเขาออกมาเถอะแล้วเปรมวดีก็ได้ยินเสียงกระซิบ หนูคะปิดไฟซะก่อนแล้วมาหาพี่ห้องนี้ หล่อนหมุนตัวสวมเสื้อชั้นนอกดับไฟแล้วเปิดประตูออกไปพอเห็นประตูห้องเรียมเปิดหล่อนจะหลดปลายเท้าวิ่งเข้าไปในห้องนั้นอย่างเร็ว นิดยกมือไหว้สายตาชายหนุ่มมองดูยังสนใจเพราะไม่คิดว่าเหยื่อของนางสดใสจะสวยน่าเอ็นดูถึงปานนี้ ช่วยหนูสักคนเถอะค่ะหนูอยากออกไปจากที่นี่ เรียมเดินเข้ามาใกล้ๆหล่อนจับมือนิดกำไว้แล้วพยักหน้าช้าๆช่วยสิหนูยังเด็กอยู่มากที่ไหนจะรู้เลยว่าที่นี่มันเป็นอะไร แล้วเสียงของไพฑูรย์ก็พูดขึ้นอย่างเฉียบขาดไปเสียคืนนี้มีที่นอนเรียบร้อยแล้วไม่มีก็แต่ตู้ต่างและโต๊ะเก้าอี้เท่านั้นคืนนี้พอนอนที่นั่นได้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เรียมหันมามองไพฑูรย์คืนนี้เธอเหรอคะคืนวันนี้เขาพูดอย่างเฉียบขาดแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้ฉันจะเอาเด็กคนนี้ไปส่งบ้านเราไปด้วยกันสองคนไปส่งเขาที่เพชรบุรีแน่ใจอย่างนั้นประเดี๋ยวยายใสรู้ความจับได้แล้วก็เกิดเรื่องกันยกใหญ่ไพฑูรย์ตบกระเป๋าปืนไม่ต้องกลัวถึงมีปืนเรียมก็ไม่ชอบอยู่ดีเจ้าชีวิตคุณมาเดือดร้อนในสถานที่เช่นนี้เจ้าคุณลุงรู้เขาจะเดือดร้อนหรือไม่ก็เป็นอันตายกันเรียมไม่ชอบค่ะเอาอย่างนี้นะคะแล้วหล่อนก็หันมาบอกเปรมวดีหนูไปจัดข้าวของเตรียมให้เรียบร้อยหิ้วกระเป๋าได้ก็เปิดกันเลยเดี๋ยวพี่ลอบเข้าไปเก็บของให้เรียบร้อยก่อนหนูทำอย่างที่ว่าเถอะจ้ะ นิดเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในเรียมเพราะหน้าตาหล่อนซื่อกิริยาท่าทางหล่อนไม่มีอะไรส่อเป็นคนทุจริตนิดหวนกลับเข้ามายังห้องหล่อนอย่างรวดเร็วตะเตรียมของลงหีบนั่งสงบนิ่งรอเวลาออกจากขุมนรกขุมนี้ ส่วนเรียมเองก็ตกลงใจแน่วแน่แล้วว่าแม้ว่าชายผู้นี้จะทอดทิ้งหล่อนแต่ก็เป็นเพราะว่าหล่อนรักเขาชีวิตหล่อนจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ในระยะนี้หล่อนถือว่าชีวิตหล่อนพ้นจากความทรมานอันปวดร้าวที่ได้รับอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเรียมถอดเสื้อออกเปลี่ยนสโลงเอามือเสยผมให้ยุ่งเหยิงไพฑูรย์มองคนที่เขาบังเอิญมารักจับใจเข้าแล้วยิ้ม เอาจัดการให้เรียบร้อยบอกตรงๆฉันเองไม่ปรารถนาจะให้เรียมเอาเสื้อผ้าเก่าไปเลยจนชิ้นเดียวที่สวมอยู่นี่ก็เหมือนกันพอไปบ้านใหม่แล้วฉันอยากให้เธอเอามันไปเผาซะเลยทำไมคะหล่อนถามอย่างสงสัยฉันจะได้ถือว่าเธอสลัดทุกอย่างทิ้งหมดสิ้นไปสืบแต่นี้ต่อไปเธอเป็นเรียมคนใหม่ลืมเรียมคนเก่าที่บอบช้ำเป็นเรียมคนใหม่ที่เป็นดวงใจฉันไปตลอดกาล หญิงคนชั่วคนนั้นกลากเข้าไปกราบที่เท้าเขาเราว่าเรียมเชื่อคำพูดคุณทุกคำเขาดึงไหล่หล่อนเข้ามาจูบที่พวงแก้มทั้งสองอากาศเยือกเย็นลงดึกสงัดยิ่งขึ้นแต่นิดนอนไม่หลับหล่อนได้ยินเสียงสนทนาเบาๆของหนุ่มสาวทั้งสองกระทั่งได้ยินเสียงชายหนุ่มว่าขึ้นตีสองแล้วไปกัน นิดผวาขึ้นพร้อมได้ยินเสียงเคาะฝาเบาๆหล่อนปาดไปที่ข้างฝาเราว่าจ้าหนูยังไม่หลับหรอกค่ะพี่ไปไปกันเถอะเอาอย่างนี้หนูจำได้ไหมทางออกจำได้ค่ะเดี๋ยวเราไปรอหน้าบ้านแล้วก็มีเสียงไพฑูรย์ว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งหมดหนูไม่ต้องกลัว นิดเกิดมุมานะขึ้นมาทันทีเป็นไงเป็นการขอไปตายเอาดาบหน้าหนูไม่กลัวมันทั้งนั้นค่ะงั้นพี่ไปก่อนนะค่ะเดี๋ยวหนูตามไป แล้วทั้งสองก็ย่องลงจากเรือนไปนิดใจเต้นระทึกเมื่อสองคนหายเงียบไปครู่หนึ่งก็ตัดสินใจคว้ากระเป๋าเดินทางออกจากห้องลงบันไดอย่างรวดเร็วแม้ใจคอจะเต้นไม่เป็นจังหวะที่แรกเกือบก้าวขาไม่ออกเพราะความพรั่นพรึงแต่มาคิดได้ว่าคนเหล่านี้จะเอาหล่อนมาหาประโยชน์หล่อนต้องตกเป็นทาสต้องกลายเป็นคนชั่วหล่อนก็เดินไปอย่างรวดเร็วเสียงกระดานที่ปูบนดินรั่นกรอบแกรบท่ามกลางความเงียบสงัดทันใดนั้นมีเสียงหญิงคนหนึ่งร้องถาม นั่นใครจะไปไหน หล่อนจำไม่ได้ว่าเสียงใครแต่ก็ไม่ใช่เสียงนางสดใสแน่นอน ฉันเองจะไปละหล่อนตอบอย่างอาถรรพ์พี่ใสพี่ใสเสียงนางคนนั้นร้องเรียกนางสดใสแล้วก็มีเสียงถอดกรดังปึงปังนิดสาวเท้าไปต่ออย่างรวดเร็วแต่ก่อนจะถึงประตูนางคนที่ร้องเรียกนางสดใสก็ถลันมาขวางหน้าหล่อนแล้วร้องยังไปไม่ได้หลีกข้าจะไปหล่อนร้องไม่ได้ไปไม่ได้เป็นอันขาดแล้วเมื่อถูกกางมือเข้าขวางทันทีนั้นหล่อนก็ทิ้งความเป็นเปรมวดีคนสวยเหลือเพียงความเป็นนางเสือดาวใช้กระเป๋าในมือขวาเหวี่ยงปังเข้าให้นางคนนั้นไม่ทันรู้ตัวก็หงายผึ่งแต่นางสดใสวิ่งถลามา นางเองหารู้ไม่ว่าจะลงมาขัดขวางวิธีไหน ในยามนั้นอารมณ์สาวสวยกลายเป็นอารมณ์นางเสือดาวเสร็จแล้วก็หวนเลือดเดือดขึ้นมาว่านางคนนี้แทนที่จะมีใจเมตตาแต่กลับกลายเป็นเอาหล่อนมาสังหารหล่อนหันมาทางนางสดใสแล้วร้อง มึงลวงกูเท่านั้นเองเอาหนังใบนั้นก็เหวี่ยงปังเข้าซอกคอนางสดใสม้วนต้วนลงไปอีกคนหนึ่งเพราะไม่ทันรู้ว่าแม่สาวน้อยสุดสวยคนนี้จะแผลงฤทธิ์ได้ถึงขนาดนี้เสียงเอะอะนั้นปลุกใครต่อใครออกมานางแมวป่าหรือนางเสือดาวก็ลอยนวลออกจากบ้านนั้นพอถึงถนนใหญ่เห็นรถเก๋งคันหนึ่งติดเครื่องเรียบร้อยคนในรถร้องว่าขึ้นรถเร็วหนู ประตูรถเปิดออกนิดเพ่นผุงเข้าไปในรถจากนั้นหล่อนก็หมดความสามารถที่จะรู้ได้ว่ารถคันที่หล่อนนั่งจะยังสู่สถานที่ใดหล่อนรู้แต่ว่าเรียมกอดหล่อนไว้แน่นกล่าวปลอบโยนหล่อนเบาๆครู่หนึ่งหล่อนก็ว่า มันคงรู้ฤทธิ์หนูแล้วว่าเป็นอย่างไรกินกระเป๋าเข้าไปคนละทีเท่านั้นลงไปนอนหมอบตามๆกัน ไพฑูรย์ชะลอความเร็วรถเรียบร้อยแล้วหัวเราะดังก้องอย่างขบขัน <laughs> พักหนึ่งรถก็เลี้ยวเข้าไปในตอกเล็กแล้วจอดลงตรงหน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นเรือนปั้นหยาทาสีใหม่เอี่ยมเสียงเรียมร้องอย่างร่าเริงคุณคะนี่บ้านที่จะให้เรียมอยู่เหรอคะใช่จ้ะเขากดแตร 3-4 ครั้งไฟในบ้านก็เปิดประตูใหญ่เปิดออกหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งโผล่ออกมาร้องเรียกชื่อชายหนุ่มนิดหมดความหวาดหวั่นใดๆทั้งสิ้นเมื่อหล่อนได้ย่างเท้าเข้าไปในบ้านนั้นทุกอย่างแสดงว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีเครื่องตกแต่งแต่อย่างใด ชายหนุ่มบอกแกเรียมว่า เราอยู่กันอย่างเจ๊กที่มาจากเมืองจีนกันไปคืนหนึ่งก่อนพรุ่งนี้ค่อยคิดกันใหม่ เขาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรียมภายหลังที่ได้สั่งเสียหล่อนพักหนึ่งแล้วเขาก็จากไปคืนวันนั้นหล่อนนอนกับเรียมและหลับอย่างเป็นสุข เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองช่วยกันจัดบ้านสายหน่อยมีรถบรรทุกคันหนึ่งเอาเครื่องเรือนอย่างดีมาเรียมมองสิ่งเหล่านั้นแล้วร้องไห้ออกมาเบาๆนิดยืนอยู่ข้างๆถามอย่างสงสาร พี่เป็นคนไม่ดีเรียมบอกใครๆตาหน้าพี่ว่าเป็นคนชั่วแต่เขาเอาพี่มาเลี้ยงอย่างเมียเอ้าแล้วไม่ดีเหรอคะพี่อยากเป็นคนดีมีความสุขแต่คนเรามันมีด่างพร้อยเสียแล้วจะทำใจอย่างไรมันก็อดนึกถึงความชั่วร้ายของเราไม่ได้พี่เรียมมาอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอคะเรียมพยักหน้าน้องเอ้ยแต่มันก็ยังดีเราจะได้ไม่เป็นคนชั่วอีกต่อไป นิดวัดความสุภาพบุรุษของเขาจากสิ่งที่หล่อนได้เห็นไพฑูรย์เป็นสุภาพบุรุษแน่นอนในที่สุดหล่อนก็ถามเรียมพี่จ๊ะเอาหนูมาเลี้ยงคนหนึ่งได้ไหมเรียมหันมองหล่อนอย่างพิศวงทำไมเล่าหนูไม่อยากกลับบ้านเมืองเพชรเหรอหนูกลับหล่อนพูดเศร้าๆมันก็เท่ากับหนูไปเลี้ยงควายเท่านั้นเองรูปร่างหนูไม่บอกอย่างนั้นเลยนะเรียมสวนยังตกใจหล่อนหัวเราะยังขมขื่น <laughs> พี่ไม่รู้ แต่แล้วเรียมก็รู้ความวางใจของนิดที่มีต่อเรียมทำให้หล่อนเล่าเรื่องให้ฟังอย่างปราศจากการปิดบังเมื่อเรียมได้ฟังเรื่องราวของนางแมวป่าก็สวมกอดหล่อนไว้แล้วว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาอยู่ด้วยกันพี่เองก็สิ้นไร้ไม้ตอกพี่จะรักแม่นิดเหมือนเป็นน้องของพี่หากคุณไพฑูรย์เขาไม่รักพี่จริงเราสองคนก็ไปตั้งตัวทางอื่นไอ้เรื่องจะไปเดินทางเก่าตัดใจเสียแล้วผิดนักก็ขอตาย นิดมองหน้าผู้พูดอย่างชื่นชมเรียมพูดอย่างมีความรู้สึกเหมือนดังว่าความรู้สึกของหล่อนนั้นเต็มไปด้วยมานะและเมื่อฮึดขึ้นมาก็ไม่กลัวว่ามันจะเป็นรูปใดทั้งสิ้น ตกเที่ยงไพฑูรย์มาถึงตรวจดูทุกอย่างที่ตกแต่งและวางตามความพอใจของเรียมเขาบอกกับเรียมว่าบ้านบ้านนี้จะเป็นที่ที่ให้ความสุขของเรียมจะจัดอย่างไรวางอย่างไรที่ไหนอย่างไรแล้วแต่เรียมเลย เรียมกอดไหล่ของนิดเข้ามาไว้แล้วบอกกับไพฑูรย์ว่าเรียมอยู่สองคนกับแม่นิดนะคะเขาถามหล่อนยังตกใจว่านิดไม่ยอมกลับบ้านเดิมดอกหรือเรียมก็ว่าการส่งนิดกลับไปบ้านเดิมคือการส่งนิดไปลำบากแล้วเรียมก็ว่าต่อเรียมขอเอาน้องสาวไว้คนหนึ่งเป็นเพื่อนแก้เหงากรุณาเรียมกรุณาน้องเรียมด้วยนะคะเขาก็ร้องอย่างพอใจเอาสินะเรียมจะได้ไม่เงียบเหงาเอาทีนี้บอกมาจะทำอะไรบอกมาฉันจะจัดการให้ทุกอย่างเรียมชีวิตข้างหน้ายังยาวนานพอที่เราจะลืมความหลังทั้งหมดได้ว่าแต่น้องสาวเธอแกจะเชื่อเราหรือไม่ว่าที่นี่ไม่เหมือนบ้านยายสดใส นิดยกมือพนมแล้วว่าหนูไว้ใจพี่เลียมหนูวางใจคุณว่าเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาค่ะเขาตบไหล่หล่อนเบาๆแล้วพูดให้นิดแช่มชื่นว่าน้องสาวพี่จะเป็นพี่ชายเป็นเสมือนพ่อด้วยได้เห็นหน้าหนูวันนี้รู้สึกสงสารอยากช่วยเหลือทุกอย่าง วันนั้นทั้งวันนิดช่วยเรียมจัดข้าวของกุลีกุจอเหนื่อยด้วยกันทั้งวันไพฑูรย์ไปซื้อเครื่องนอนมาให้หล่อนอีกชุดหนึ่งท่าทางแสดงว่าชายหนุ่มมีความรักเรียมอย่างจริงจังเรียมเองในชั้นแรกก็พลั่นใจว่าความสวยงามของเด็กสาวผู้นี้จะเป็นที่รัดลึงใจของไพฑูรย์และมันน่าจะเป็นไปได้แม้ว่าเมื่อเป็นไปได้หล่อนก็ไม่มีสิทธิ์อะไรจะกีดกั้นหรือเรียกร้องสิทธิ์ใดๆจากเขานอกจากตกอยู่ในฐานะนางบำเรอเท่านั้นแต่ไพฑูรย์แสดงให้เรียมเห็นว่าเขามีความสงสารในชีวิตของนิดมองเห็นหล่อนเป็นเด็กมากกว่าจะคิดอะไรเกินเลยเขาว่า ฉันเคยเห็นนิดที่ไหนมาก่อนสงสัยจริงๆหากไม่ได้เห็นก็ต้องเห็นใครคนหนึ่งที่เหมือนแม่นิดเป็นแน่ แล้วเขาก็มอบเงินให้เรียมไว้ก้อนหนึ่งอย่างที่อยู่กินไปได้3 เดือนอย่างสบายและให้เรียมหาช่องทางทำมาหากินตามที่หล่อนชำนาญเขาพร้อมสนับสนุน รายละเอียดชีวิตหล่อนก่อนมาเป็นนางโสเภณีนั้นหล่อนเคยผ่านการเป็นคนใช้ของนายที่มีความกระหื่นกระหายทำลายคนใช้ในบ้านทุกคนผ่านผู้ชายแบบแมงดาผ่านอาชีพร้านตัดเสื้อที่มีเบื้องหลังเป็นซ่องโสเภณีผ่านสามีใจร้ายเสียตัวแก่ชายแปลกหน้าผ่านความอดอยากยากแค้นแสนสาหัสผ่านยาเบื่อมาเพื่อจบชีวิตหล่อนหล่อนบอกกับคนที่หล่อนรักว่า บ้านยายใสเป็นสถานที่เปิดฉากชีวิตชั่วของเรียมหล่อนสาธยายชีวิตดั้งเดิมให้เขาฟังอย่างสิ้นไส้สิ้นพุงกระทั่งไม่กี่วันก็เจอคุณเข้าไพฑูรย์พยักหน้าช้าๆฉันเองก็บอกไม่ถูกเมื่อเห็นหน้าเธอเข้าทำไมเกิดความเวทนาขึ้นมา เรียมเจอเขาเป็นครั้งแรกและครั้งต่อมาชายผู้นี้ก็สำแดงเมตตาจิตต่อหล่อนพยายามแนะนำให้หล่อนกลับเนื้อกลับตัวทำให้ทั้งสองรู้จิตรู้ใจกันมากยิ่งขึ้นเรียมเริ่มเบี่ยงรับแขกที่นางสดใสพามาให้กระทั่งนางสดใสรู้สึกว่าหล่อนมีประโยชน์น้อยสำหรับซ่องของนางแต่คราใดไพฑูรย์มาหาเรียมครานั้นสดใสเป็นได้เงินก้อนใหญ่ไม่ต่ำกว่า500 บาทเสมอนี่เป็นข้อที่ทำให้นางสดใสไม่กล้าปริปากพูดอะไรมากนัก ไพฑูรย์เป็นหลานชายของลุงที่มั่งคั่งเข้าขั้นเศรษฐีเคยแต่งงานมาแล้วแต่ต้องแยกทางกันอยู่เพราะผิดหวังในชีวิตสมรสก็ตั้งตนเที่ยวดับทุกข์เข็ญที่เกิดขึ้นกับใจในที่สุดได้มาพบผู้หญิงที่มีอะไรหลายอย่างที่ต้องตาต้องใจเขาแต่บังเอิญหญิงนั้นตกอยู่ในเหวนรกเขาหวังเลี้ยงดูหล่อนอย่างลับๆซึ่งเป็นการดีกว่าที่เขาจะท่องอย่างจะเวทแต่หากว่าหล่อนเป็นคนดีเขาก็จะเลี้ยงดูหล่อนอย่างสบาย ข้อเรียกร้องของเรียมคืออยากได้จักรสักคันหนึ่งแล้วก็วิ่งหางานมาเย็บที่บ้านหล่อนบอกเขาว่าเรียมมีฝีมือพอทำกินได้แต่ไม่อยากโผล่หน้าออกไปให้คนทั้งหลายเห็นอยากทำตัวเหมือนนางเรียมตายจากโลกนี้ไปแล้ว ส่วนนิดนั้นกลับใจไม่อยากจะกลับเมืองเพชรหล่อนเชื่อว่าคงได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจจากร้อยตำรวจเอกชัยยาอีกเป็นแน่หล่อนมองไม่เห็นทางช่วยตัวเองได้อย่างไรหากไปอยู่กับตายายสองคนมันก็ต้องทำงานหนักและเหน็ดเหนื่อยไม่เป็นชาวไร่ปลูกฟักแฟงแตงกวาก็ต้องทำนาหล่อนอยากอยู่กับเรียมไปตามประสายากจนและเรียมก็บอกว่าจะสอนให้หล่อนเย็บผ้าให้เก่งขึ้น